เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวเซต วอเดท นะครับเพื่อนๆ ก็ไม่ค่อยมีคนเล่นนะ เซตนี้นะครับ ไม่ค่อยเห็นนะ แต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันลั่นอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่ามันลงดันมันเป็นไงบ้างนะ ถือว่าแจ่มนะครับ ด้วย status แค่นี้นะ ไปครับ มัฟเขาให้ อุ้ยเจ๊ มีสายฟงสายฟ้าลั่นๆนะ ทรงนี้นะ อุ๊ย อีมันกว้างนะครับเพื่อนๆมีสายฟ้าด้วยนะ แบบเอฟเฟกต์เอาเรื่องอยู่นะ มัฟเขาให้ ค่อนข้างที่จะไกลนะครับ ไกลออกกว้างๆเลยแหละ เอ้ย ลงดันไวอยู่นะ ผมแทบจะไม่ต้องเดินเลยนะครับเพื่อนๆ คือยืนกด E ได้เลยอะ จังหวะแบบมันเหวี่ยง ปั๊บ มอนมันเดินมาพอดี นี่ไง เราก็เก็บชิลนะครับ ก็ไข่มันราคาค่อนข้างสูงกว่าไข่ เอ่อ ไข่แรตัวอื่นอยู่นะ เออ ไข่มันราคาค่อนข้างแพงนะครับ แต่เซตราคามันแบบ มันก็ไม่ได้ได้โดดมากนะเพื่อนๆ เออ แต่ status แบบบอกเลยว่าใช้ได้เลยเนี่ย ตรงนี้ต้อง เอ่อ อุ๊ย ต้องเอาทีเดียว บับ ดูดิ ทหารคนสุดท้ายแบบอยู่อย่างไกลแต่ไปอย่างถึงอะ โอ้โห คือถ้าเทียบกับดาบยกก็ไวกว่าดาบยกนิดนึงนะผมว่านะ สำหรับสายลงดันนะครับ เดี๋ยวผมยืนคนแรกเลย ชึบ ถ้ายังโดน นี่ขนาดเรายืนตรงคนแรกนะครับ ไม่ต้องแบบ ไม่ต้อง ไม่ต้องเดินมุดเข้าไปอ่ะ เออ ปกติเราต้องเดินเข้าไปตรงกลางวงใช่ แต่นี่แบบกิ้งมาทีนึงแล้วก็เดินมาคนแรกแล้วก็ E ได้เลย อันนี้โป๊ะ E บับ อันนี้สตีเอาก็ได้นะครับเพื่อนๆ แต่ผม ผม E ไง <laughs> ผมชอบกด E E มันเท่ดีนะ เออ แล้วชุดมันเท่ด้วยไง ประเด็นนะ เสื้อกับกางเกงโคตรเท่อะ สีดำๆแบบ อย่างเอาอะ ชึบ ส่วนเรื่องเวลาเพื่อนๆลองดูนะครับว่ามันใช้ได้ไหมนะ เออ ผมก็ไม่ได้ ไม่ได้ไปเปรียบเทียบกับไรเดอร์กับลิงอะไรอย่างงี้ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าแบบมันก็ไวอยู่นะ ลงได้นะครับ status มันเนี่ยก็คีเบิ่มๆเลยนะ เออ คีเยอะมากนะครับ เป็น เป็นเซตที่คีค่อนข้างเยอะ ทั้ง critical แล้วก็คี damage เยอะนะครับ ลงดันได้นะผมว่า ชึบ เห็นปะ ยืนนิ่งๆเลยอะ แล้วรวบให้ด้วยนะตรงนี้นะครับ รวบเข้ามาแบบนี้เก็บชิล ทีมันถึงจะช้านิดนึงแต่มันก็โอเคนะ ผมว่านะ ชึบ ดูดิ เต็มจออ่ะเพื่อนๆ ไอ้ด็อกเตอร์มันอยู่แบบขอบ ขอบจอผมเลยนะเมื่อกี้มันยังไปถึงอ่ะ มันเป็น E สองจังหวะนะครับ ถ้ามอนที่โดนยก ยกขึ้นอ่ะ ถ้าคนที่โดนยกขึ้นอ่ะ ตกลงมาแล้วมันมีคนอยู่ตรงนั้นก็โดนเหมือนกันนะครับ อันนี้เราต้องปล่อย ปล่อยให้มันโดดทีนึง ชึบ ชิล หนึ่งนาทีสามสิบห้าวินะครับ ถ้าเวลาไม่ไหลนะ หนึ่งนาทีสี่สิบ ก็อันนี้เพื่อนๆลองพิจารณาดูได้นะว่ามันลงดันได้ไหม ส่วนตัวผมคิดว่าสบายเลยนะ เออ ไม่ต้องแบบมีลายเส้นลายเดินอะไรอย่างเงี้ย กด E อย่างเดียว ถ้าเป็นไรเดอร์เรายังต้องเดินไปชนใกล้ๆใช่ป่ะ แต่อันนี้คือแบบยืนเฉยๆอะ รอปั๊ม รอปั๊มยากด E อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโชว์กันบ้างนะครับ น่าจะงานชิลเลยอะ ยืนนิ่งๆอะ ดีเลย์จังหวะเราเหวี่ยงเคียวพอดีนะ เป็นอีกเซตที่น่าเล่นนะ เออ ใครที่แบบอยากได้แบบ status สวยๆอะ ปึ๊บ โป๊ะ เดินมาพอดี โอ้ ได้ ได้ข้างหลังด้วยเห็นปะ คือได้มอนทุกตัวครับเพื่อนๆ เก็บหมด เพราะว่าจังหวะ จังหวะสองมันจะโดนพอดี เดี๋ยวเราลองไปดูใน พี วี พี กันบ้างนะครับ ส่วนตัวผมก็ยังไม่เคยเอาไป พี วี พี นะ เออ เพิ่งทำเสร็จ สดๆร้อนๆเลย เพิ่งทำเสร็จแล้วก็เอามาลอง สนุกดีนะครับ E มันเท่ด้วย status มันใช้ได้เลย มาครับ ผมต้องใส่พรางนะ เออ ไม่งั้นแบบพอคนเห็นเซตเราแล้วเขาจะคอยระวังได้นะครับ ใส่พรางก็ค่อนข้างจะมีประโยชน์พอสมควรนะ ไป ลองเลย status ด้านล่างของเรา โอ้ย มี มีวอลซามูไรด้วยเนี่ย โป๊ะ หลบ หลบ ซิกแซก หลบ แล้วรวบเข้าให้นี่ไง กินเต็ม กินเต็ม ไม่ต้องคอยแบบรอดูเวลาด้วย <laughs> ถ้าเป็นดาบยกนี่เราจะต้องระวังใช่ไหม กลัวห้องบั๊ก ทีมงานก็ไม่ยอมแก้ที นี่ไง โดนไปก่อน แล้วไม่น่ารอด แล้วแฟนมันลุกขึ้นมา รอ รอ รอจังหวะ แล้วรวบ ดูดิ อย่างกว้างนะครับ เต็มจออ่ะ เออ คือเต็มจอเราอ่ะ พี่หลงครับ ยังพิมพ์ว่าเวอร์อ่ะ คิดดู มันกว้างมากนะเพื่อนๆ ผมพูดจริงนะ มันกว้างคือ ถ้าศัตรูเขาไม่ได้ระวังเนี่ย คือกดคิวแทบไม่ทันนะ รอเลยเดินทิ้งระยะนิดนึงนะ เพราะว่าทีมนู้นเขามีดาบยก มีวอลซามูไรด้วยนะ ใจเย็นก่อนพี่ชาย โอ้ดาบยก คือดาบยกมันก็ไวอยู่แล้วนะ เออ แต่เราแบบกว้างมากนะ มาร์คเขาให้ดูดิ <laughs> ดูดิ อยู่แบบต่างไอ้ข้างบน พี่ข้างบนก็อยู่แบบสุดจออะ ขอบจออะ คนข้างล่างก็ขอบจอนะครับ อุ้ย อีเบ้า กะว่าจะรวบเขา อุ๊ย เรียบร้อย โดนนะฮะ โอ้ แต่ บอกเลยว่า พี วี พี นี่ค่อนข้างจะ จะเกรียนนะครับ จะเกรียนมากเพราะว่ามันกว้างเกินไป แล้วจังหวะนี้ รวบเขาให้ โอ้โห โดนอยู่นะ โดนอยู่นะ เห็นปะ สุดขอบอะ มันกว้างมากนะ พูดกว้างไปกี่รอบแล้วเนี่ย ผมใส่พรางผีไง มันก็เลยมองไม่เห็นสกอร์นะ แต่คอยดูตอนจบ ป๊าบเขาให้ โคตรแรง ตัดโคตรบึ้ม อุ๊ย เรียบร้อย โอ้ผมว่าพี่ พี วี พี นี่ใช้ได้เลยว่ะ กว้างมาก แต่วอลนี่ไม่ไม่รู้ว่าไม่ไม่มีคนเอาไปเล่นนะ เพราะมันมันช้ามันช้า มันทำอะไรไม่ค่อยได้มันกว้างก็จริง แต่ พี วี พี เนี่ย ข้อดีของมันอย่างนี้ อย่างนี้ไง ข้อดีของมัน อุ๊ย เวรละ เรียบร้อย คือจังหวะจังหวะเรากด E ไปอะเพื่อนๆ แล้วถ้าเรามีมีดูดมานาใช่เปล่า คือเราไม่ไม่ไม่ต้องกลัวว่าเราจะเสียที่ดูดมานาเลยเว้ย คือถ้าเรายกยกศัตรูเสร็จอะแล้วเรายังไม่ได้กดที่ดูดอะ จังหวะเนี่ยจังหวะศัตรูรออยู่เนี่ยเรากดดูดมานา กดถุงมือดูดมานา มันก็ดูดให้เรานะ เออ เพราะว่ามันนับมันนับ damage ตอนที่มันลง เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเขารออยู่แล้วเรามีมานาอย่างเงี้ยเห็นเปล่าจังหวะสองก็โดนนะ เออมันมันมันใช้ได้เลยอะอุ๊ยแล้วผมที่หนึ่งว่ะ กี่คิววะเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูสกอร์กันนะครับ อุ๊ยสิบหก สิบหกตายเจ็ดโอ้โฮสกอร์ดีกว่าดาบยกอีกนะทรงนี้เนี่ย <chuckles> ราคาพุ่งนะ พุ่งลงอะ เออ มันอีช้านะ คือถ้าไวอีกนิดนึงคือแจ่มเลยอะ เออ ผมว่าสุดยอดเลย เพราะว่าตัด ตัดมันแบบโดด โดดไกลจากดาบยกเยอะพอสมควรเลยนะ อันนี้คือตัดนะครับ คิร้อยหมดเลยนะ คิร้อย คิ damage ร้อยยี่สิบ ส่วนตัวผมนะครับคิดว่าเซตนี้ก็ใช้ได้เลยนะ เออ ลงดันจังหวะที่มันแบบยกอยู่อะ เราสามารถมีเวลาแบบปั๊มยาใหญ่ได้นะครับ คือเราไม่ต้องไปซื้อยาขวดเล็กเลยอะ เออ เพราะว่ายาขวดเล็กตอนนี้น่าจะแพงกว่าขวดมานาใหญ่อีกมั้ง ก็จังหวะ delay ตรงนั้นนะเราสามารถแบบปั๊มยารอได้เลยนะครับ ส่วน พี วี พี นะครับคิดว่าแจ่มเลยนะ เมื่อกี้แบบแบกสุดอะ <chuckles> แต่ส่วนตัวผมว่า status มันได้ ลงดันได้ พี วี พี ได้นะครับ ส่วน War ก็ยากหน่อยนะครับ ก็แนะนำเป็นดาบยกนะครับ แต่ถ้าเกิดแบบลงดันกับ พี วี พี ผมคิดว่าเซตนี้ก็โอเคเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมมากๆนะครับ ไปละ เจอกันครับ